หืม อืม กินเหมือนสตอเลยค่ะ ใครที่ชอบกินสตอ กินลูกเนียง ลูกเหลียง ถ้ายามขับสน หาพวกนี้ไม่ได้ นี่เลยค่ะ ตดหมูตดหมา หืม หอมชื่นใจ เฮ้ยครับ สวัสดีค่ะ เจอกับวารุตาอีกแล้ว วันนี้จะมาเก็บผักตัวหนึ่งค่ะ ซึ่งเขาจะ คือเกิดขึ้นตามธรรมชาติ แล้วก็สรรพคุณของเขาก็ดีมากๆเลย หวังว่าวารุตาคิดว่าทุกท่านน่าคงจะรู้จัก เขาจะมีภาษาพื้นบ้าน ซึ่งฟังแล้วไม่ค่อยน่าจะพิสมัยสักเท่าไหร่ เขาก็อยู่บนผืนหญ้ามุมนี้ละค่ะ เดี๋ยวรุตาจะพาทุกคนไปทำความรู้จักนะคะ สิ่งที่จะตามหานั่นก็คือตดหมูตดหมานั่นเองนี่ค่ะ ส่องยามแดด ก็จะเห็นเขา เขาจะมี สรรพคุณทางยานะคะ เขาจะมีกลิ่นคล้ายกับ ผักโขม ผักโขม ปักใต้ค่ะ ก็จะเป็นไม้เลื้อยแบบนี้ เลื้อยไปทั่วไปเถาเป็นเถาวัลย์นะคะ ใบเขาก็จะเป็นแบบนี้ เราวิธีการนำไปรับประทานนั่นก็คือเก็บแต่ยอดอ่อนๆของเขาค่ะ นี่ค่ะ ยอดอ่อนๆเลย ไม่ต้องปลูก มีเก็บให้ มีให้เก็บกิน นี่ค่ะ เยอะมากเลยนะคะ นี่ค่ะ ยอดอ่อนๆของเขา วรุตาจะเอาไป รับประทานคู่กับส้มตำ ตอนนี้คุณบัวชุมกำลังไป ซื้อส้มตำมาค่ะ วันนี้เราขอซื้อส้มตำไม่มีเวลาว่างตำกันค่ะ มัวแต่ทำสวนกัน วรุตาคิดว่าทุกคนน่าจะรู้จักตดหมูตดหมา บางคนอาจจะว่ากลิ่นเขาเหม็นนะ แต่สำหรับวรุตาและกลิ่นเขาหอมมาก หอมเหมือนผัก อ่า โขมบ้านปักใต้บ้านเราเลย นี่ค่ะ ดูยอดของเขา มาเก็บกันตอนเที่ยงเที่ยงกันเลย เดี๋ยวจะได้ทันกับคุณบัวชุมไปซื้อส้มตำมา โอ้โห เยอะมาก นี่ค่ะ มียอดสีเข้ม แล้วก็สีอ่อน แล้วตัวนี้นะคะ คุณบัวชุมบอกว่า โอ้ย เขามีเยอะมากในสวนเรา เราจะกินกินได้เลย ไม่ต้องแบบไปปลูก ดูนี่นะคะ เยอะเต็มไปหมดเลย บางคนอาจจะว่าเป็น เป็นวัชพืชนะคะ เพราะว่าเขา เยอะมาก เราไม่ได้ตั้งใจให้เขาเกิด แล้วเขาเกิดมาแบบนี้ นี่ค่ะ เยอะไปทุกมุมเลยค่ะ เอาเฉพาะยอดอ่อนๆ ใครที่มีข้อมูลที่ดูนี่นะคะ เขากำลังแตกกอขึ้นมาอีกค่ะ ใครที่มีข้อมูลเกี่ยวกับ ตดหมูตดไอ้ ตดหมานี่นะคะ ช่วยเขียนมาให้วารุตาด้วยนะคะ ก็เป็นการเก็บกินครั้งแรกของวารุตาด้วยเช่นเดียวกันค่ะ จากการบอกเล่าของคุณบัวชุมนะคะ เธอก็พยายามไปสรรหาว่า ในสวนของเรามีอะไรขึ้นบ้าง และมีอะไรที่พอเรา จะเก็บกินได้บ้าง เมื่อมาศึกษาแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเรามีสมุนไพรเยอะมากเลยค่ะ สมุนไพรที่ถ้าเราไม่ศึกษาเอาไว้ สงสัย จะกลายมาเป็นอดีตแน่เลยค่ะ เราก็เลยพยายาม ที่จะมีอะไรที่ ให้เราได้แบบเก็บกินได้ก็จะพยายาม เก็บกินตามธรรมชาติค่ะ ดูกอนี้นี่นะคะโอ้ย ไม่แน่นี่ยอดกำลังอ่อนๆ กลิ่นเขาบางคน อาจจะบอกว่าเหม็นนะคะแต่สำหรับวารุตาแล้วหอมมาก วารุตาไอ้คุณประชุมบอกว่ายอมเธอเลยว่าอย่างนั้น <laughs> ฉันเหม็นเธอหอม นี่ค่ะ นี่ค่ะ ยอด ใครอ่ะ เอาเอาเอาของพวกนี้อย่าโยนทิ้งชอบเอามาปลูกเก็บเอาไว้พวน นี่ ใช่มันเป็นของกินเยอะมากเลยค่ะน้องก็จะมาปลูกต้นไอ้นู้นให้ วารุตาก็เลยบอกว่าเดี๋ยว รอคุณบัวชุมแป๊บนึงเธอกำลังไปซื้อส้มตำ แล้วเธอก็ถามว่านี่เธอเก็บไปทำไมนี่ตดหมูตดหมาบอก เอาจะเอาไปกินเธอบอกกินด้วยเหรอบอกกินนี่แหละอร่อยมาก สรรพคุณสุดยอด ตดหมูตดหมาอุ้ยเยอะมากมีแบบนี้ค่ะกำลังแตกก็จะเป็นนี่ต้นก็เป็นแบบนี้ แล้วก็เขาก็จะกระจายไปทั่วเลยค่ะ ถ้าเราเก็บกินนะคะคิดว่าเขาคงจะแตกแบบ ให้เราได้กินสดๆอ่อนๆตลอดเลยค่ะนี่ค่ะต้นของเขากำลังออกเยอะมาก เยอะจริงๆค่ะ นี่ นี่ดูยอดนี้กำลังชูช่อหืม ยางก็เก็บเห็ดเลยค่ะ แดดกำลังร้อนๆ เขาก็กำลังแตก แต่การเก็บผักเขาบอกว่าถ้าจะเก็บให้ดีก็ต้องเก็บก่อน พระอาทิตย์ขึ้นนะคะ เพราะว่าเขายังไม่ได้ปรุงอาหารเราก็ได้อาหารเต็มที่ค่ะ ดูยอดนี้กำลังชูช่อเอายอดเล็กๆนี่ยอดนี้อย่างงามเลยค่ะ ยอดนี้ก็งาม ยอดนี้นี่คือดอกกระดุมทองค่ะ โอ้ยดูยอดนี้กำลังขึ้นแบบ กระจี นี่ เหมือนกันกันนี่ ถ้าเรารู้จักของกินในธรรมชาตินะคะ เราก็จะมีของกินเยอะมากเลยค่ะ วรุตาก็ยังต้องเรียนรู้อีกเยอะ เลยทีเดียวค่ะ นี่ยอดนี้ก็งาม ยอดนี้ก็งามค่ะ ตดหมูตดหมา เอาไปกินกับส้มตำ เดี๋ยวเรามาลองลุ้นกันด้วยกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไง ยอดนี้ก็งาม เขาอยู่ในที่ร่ม กำลังแตกมาใหม่เยอะเลยค่ะ นี่ต้นเยอะมาก ดูมุมนี้นะคะโอ้ยกำลังแตก เอายอดอ่อนๆ แตกเลย ขอเก็บกินหน่อยนะคะ นี่ อ่อนๆ นี่ก็อ่อนค่ะ เยอะมาก เขาก็ชูช่อปลิวสวายไปกับสายลม อันไหนแก่ก็อย่าเอานะคะ เพราะว่าของเราเยอะค่ะ เลือกกิน เลือกกิน เลือกเก็บ นี่ค่ะ มุมนี้ก็นี่ นี่แก่ ไม่เอา เอาแบบอ่อนๆ เยอะมากค่ะ ตดหมูตดหมา ใครมีข้อมูลดีๆ สรรพคุณของเขาดีๆ ช่วยบอกวารุตาด้วยนะคะ นี่ค่ะ เต็มไปหมด เดินมาสองสามก้าวก็เห็นยอดก็เต็มไปหมด โอ้โห ดู ดูนี่ กำลังแตก ก็จะเป็นไม้เลื้อยนะคะ เขาจะเลื้อยเต็มไปหมดเลย นี่ค่ะกอนี้ กอนี้สีนี้สวย นี่ค่ะ นี่ได้ กำเบลอเลยค่ะ ของจากธรรมชาติเยอะมากเลยนะคะ วารุตามีโอกาสก็เรียกว่ามีความรู้น้อยมากเลยค่ะ ก็เลยพยายามที่จะศึกษาหาความรู้เยอะๆ เดี๋ยวเราเอาตดหมูตดหมานี้ไปกินกับส้มตำด้วยกัน มาลุ้นกันนะคะ กับการกินครั้งแรกของวารุตาว่าจะเป็นแบบไหนไปกันเลยค่ะ ว่าจะไปอดแวะไม่ได้เห็นยอดสวยๆกำลังแตกแบบงามมาก ดูนี่นะคะ แต่ละยอด งามจริงๆตดหมูตดหมา นี่ค่ะ ดูยอดนี้ก็งาม ยอดนี้อีก แบบไม่ต้องปลูกเลยค่ะ มีกินแบบไม่ได้ตั้งใจ โอ้โห ดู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  อ่อนเชียว ปึ้ง ปึ้ง โอ้โห เยอะมาก โอ้ยดูนี่ แบบ เยอะจัง เยอะ มาทางนี้เลยเธอ เธออย่าเลื้อยไปข้างถนนนะ คุณประชุมขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วค่ะ ไปกันเลย ไปชิมตดหมูตดหมากันโน่นค่ะ เธอมาแล้ว นี่ค่ะ ตดหมูตดหมา เดี๋ยวเราเอาไปล้างกันนะคะ ล้างเรียบร้อยแล้วค่ะ
ตัวเลอะ
มาค่ะ มา มาทานด้วยกัน ตดหมูตดหมา หอมชื่นใจ หืม นี่ค่ะ ตดหมูตดหมาครั้งแรกของเรานะคุณผู้ชม มาลุ้นกันว่า จะทานแล้วเป็นแบบไหน เฮ้ย แมงวันไป
อยากอยากกินด้วย
เจ้าไม่เกี่ยวข้อง
มันน่าอร่อยเขาก็เลยจะกินด้วยมันนะ
ส้มตำ ส้มตำไทยนะคะ ขนมจีน ขอบคุณค่ะ
อืมอืมอืม
พร้อมกับขนมจีน เหนียวนุ่ม อืม อืม
เป็นไง
อืม ไม่เผ็ด
อ๋อ
แต่ไม่มีรสหวาน
เราบอก เราบอกกลางๆมันไม่น่าเผ็ด
อืม ทดลองแล้วนะคะ ตดหมูตดหมา คุณวชูบอกว่าระวังตดของตัวเองก็จะเหม็น อืม
อืม
ไม่ต้องลวกใช่ไหม
อืม เห็นครับกิน
อืม กลิ่นเหมือนสตอเลยอ่ะ อืม อืม กลิ่นเหมือนสตอเลยค่ะ ใครที่ชอบกินสตอ กินลูกเนียง ลูกเหลียง ถ้ายามขับสน หาพวกนี้ไม่ได้ นี่เลยค่ะ ตดหมูตดหมา หอมชื่นใจ เฮ้ยชอบ ชอบปะบัว
อืม ไม่ต้องห่วงเยอะแน่นอน
อืมมันหอมเหมือนกับสตออ่ะเราไม่ต้องปลูกสตอแล้ว กินตดหมูตดหมา อร่อยมาก ของโปรด
มีสรรพคุณทางยาด้วยนะ
เหลือว่างอ่ะ
จำไม่ได้ที่ส่งให้ดู
อือหือ
เยอะอยู่
อร่อย ไอ้มันมีสองสีแล้วสีเข้มกับสีอ่อนอ่ะเป็นยังไงอ่ะ
อืม หมายถึงตำแหน่งที่เกิด
เนาะ นี่ค่ะครั้งแรกในชีวิต ของวรุตาที่กินตดหมูตดหมา
ตดหมูเหรอ
ตดหมูเหรอหรือตดหมาจ้ะ ต้องหมูต้องหมา อืม อร่อย อืม อืม อร่อย อืมเนาะ เป็นน้อยติดใจเดี๋ยวจะหมดสวน ให้คุณบุญชุมช่วยกันกิน เพราะว่าของเรามันเยอะต้องช่วยกัน เยอะมาก แต่กำลังอ่อนๆเนาะ
ก็ตัดยาเลย กินข้าวแต่
แต่มากินข้าวแล้ว
ไอ้ไอ้ลูกชิ้นอ่ะอยู่นะ
ไม่เป็นไร
ลูกชิ้นเนื้อไม่เหรอ ลูกชิ้นอะไรฮะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เหรอ
เขาให้มา
อ๋อเหรอ
อืม
เอาเอาไปดีกว่าแม่จะได้ไม่ต้องนั่นเอาไปดีกว่า แม่เห็นสีแล้วแม่ไม่มั่นใจ
ใช่ครับเนี่ย
เอาไปเลย
เขาให้มา
อืม
อันนี้ยังไม่อุ่น
เอาเวฟมานะ ที่เราเอาใส่มาไอ้ไข่เตา หมดแล้ว
อืม อร่อยชอบ กินยังไง
อืม
ก็กินในโบสถ์ถ่ายแล้ว
อืม ไม่เอา
เป็นไง
มันแรงเกินนะ
ฮะ
กินแรงเกิน
ฮะ
กินแรงเกิน
คุณบัวชุมบอกว่ากินแรงเกิน
อ่าขึ้นหัวเลย อ๋อ
กินอันเดียวคุณมาชูบอกขึ้นหัวเลย เหม็นขึ้นหัว กินอันเดียวเหม็นมันต้องกินหลายอัน
ตั้งหลัก
อืม
ตั้งหลักก่อน
คุณมาชูบอกขอตั้งหลักก่อน อืม อืม อร่อย มากๆเลยค่ะ แล้วก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปพิเศษมากๆ ตดหมู ตดหมา นี่ค่ะ ลองไปหามารับประทานดูนะคะ ทานแล้วเป็นอย่างไรเขียนใต้คลิปให้กับวารุตาด้วยนะคะ วันนี้วารุตาก็ได้เรียนรู้ทั้งสองอย่าง เรียนรู้อยู่กับธรรมชาติกับวารุตา Simple Life ใช้ชีวิตกันแบบเรียบง่ายในตามสไตล์ของเราค่ะ แล้วเราก็จะมีความสุขตลอดไปค่ะ เดี๋ยวเจอกับวารุตาในคลิปหน้านะคะสำหรับนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ง่าย